บทที่หกสิบสาม เส้นด้ายของแมงมุม
อืมเอาละมุซาชิ ในฐานะของนักบวชผู้ถือธรรมะ ข้าขอถามเจ้า หากเจ้าตาย กระดูกของเจ้า จะให้ไว้ยังที่แห่งใด
กระดูกของข้า ความตาย ถ้านั่นคือชะตาของข้า งั้น ข้าก็ต้องยอมรับมัน กระดูกข้า ให้เผามันที่นี่แหละ
อืม เอาละถ้างั้น ข้า อิเนอิ ขอเป็นพยานในการต่อสู้ครั้งนี้ เริ่มได้
อินชุนก็แค่คนธรรมดา
น่าแปลกใจมาก รังสีอำมหิตที่ฟุ้งซ่านหายไปหมด ความเกรี้ยวกราดอันเหี้ยมโหดที่เขาเคยปกป้อง เขาพยายามจะเก็บมันไว้
มันเป็นแค่ความแวบวาบของเปลวไฟ ที่กำลังกระพริบ หรือการเคลื่อนตัวตามของเงาของเขา หรือมันจะเป็นเพราะความมืดที่อยู่ด้านหลังเขา ข้าแค่จำไม่ได้ว่า มุซาชิ ตัวใหญ่ขนาดนี้ เขาตัวโตมาก อย่างไรก็ตาม มุซาชิ ต่างจากเมื่อก่อน
อากอน
ขอรับ
อย่าแม้แต่กระพริบตา
ฮะ
แพ้ชนะ ตัดสินกันในเสี้ยววินาที
อืมพยายามจะไม่กระพริบตา อ๋อแสบตาจัง
โหดร้ายโดยไม่จำเป็นแท้ๆ
ขอรับท่านอาจารย์ อืม โดนจนได้ นี่เวลา ผ่านไปนานแค่ไหนแล้วนะ ทำไม พวกเขาไม่ขยับเลย อาจเป็นเพราะพวกเขาขยับไม่ได้ก็ได้
บทที่หกสิบสี่ สวรรค์และโลก
ข้าไม่เข้าใจ ทำไมมุซาชิถึงได้นิ่งปานนั้น ล่าสุด ที่เผชิญหน้ากับอินชุน มันชัดว่า ความกลัวมันน่าจะฝังแน่นอยู่ในจิตใจของเขาแบบถาวรไปแล้ว แต่นี่ อินชุนเองก็ไม่ขยับเหมือนกัน งง
อากอน การประลองนั้น จะต้องเด่นชัดเสมอ
ท่านอาจารย์หมายถึง
การประลองหนนี้ มันคือการประลองของเจตจำนง จิตวิญญาณของพวกเขาทั้งคู่ ได้ถูกตรึงเอาไว้ ต่างฝ่าย ก็ต่างพยายามที่จะข่มกัน
น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ มุซาชิ เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนว่า ข้าไปปลุกพยัคฆ์ที่กำลังหลับไหล มุซาชิ ข้าตื่นเต้นเหลือเกิน มันทำให้ข้าขนลุก
อาวุธแบบนั้น ไม่คุ้นเลย หอกกางเขนแห่งโฮโซอิน ไม่ได้ ต้องไม่วอกแวก เมื่อใดที่ใจเจ้าหมกมุ่น ดาบของเจ้าจะว่างเปล่า จงมองทุกอย่างให้ถ้วนทั่ว นั่น คือความหมายที่แท้จริงของการมองเห็น ใต้ผืนฟ้าอันกว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยดวงดาวเหล่านี้ ทั้งข้า ทั้งอินชุน ต่างก็เป็นแค่เศษเสี้ยวธุลี
ฮะอินชุน ทำไมท่านล่าถอยล่ะ
屋台林にそやされて浮かれ。
สวรรค์และโลกมนุษย์
ว่าอย่างไรนะขอรับ
ฤดูทั้งสี่ ระหว่างสวรรค์และโลก ต่างก็ไหลเวียนไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้น มนุษย์ก็ต้องดำเนินไปตามทางของตนเช่นกัน ตามวัฏจักรของฤดูกาล ที่หมุนเวียนเปลี่ยนผันไป
宝生院せんごひゃくろくじゅうよねん、さんじゅうろくねんまえ。
วัฏจักร แห่งฤดูกาล อืม
ท่านอาจารย์
อะ คำสอนจากอาจารย์ข้าเอง
ท่านอาจารย์อิเนอิ อาจารย์ของท่านอาจารย์อีกที
อืม
อินชุน นี่เขาอายุยังน้อยอยู่เลย ทำไม จนมาถึงตอนนี้ แต่ก่อนข้าไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน
หากเจ้าผ่านเหมันตฤดูอันยาวนานและโหดร้ายมาได้ ก็แน่นอนว่า ฤดูใบไม้ผลิที่อบอุ่น ก็ย่อมจะตามมา มันจะเติมพลัง และความเข้มแข็งให้ฟื้นคืนกลับมา มุซาชิเอ๋ย ดูเหมือน เจ้าจะรอดจากฤดูหนาวที่ยาวนานที่สุดของการฝึกฝนของเจ้าแล้ว
รอยยิ้ม
ทำไม มุซาชิถึงได้ดูมั่นใจจัง ข้าไม่เข้าใจ
ต้องไม่ให้ตัวข้าถูกคม เฮ้ เดเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนสิ
ที่ผ่านมาข้าเที่ยวเสาะหาคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามที่สุดเท่าที่ข้าจะหาได้ ข้าไร้ซึ่งความกลัว และข้ารู้สึกว่าข้าเข้าใกล้กับคำว่าสมบูรณ์แบบ สิ่งหนึ่งที่ข้าขาดไป มันคือประสบการณ์การต่อสู้ที่ต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน การต่อสู้ที่ทำให้ข้าเกือบตาย คู่ต่อสู้ช่างแข็งแกร่ง แกร่งจนข้าต้องทุ่มเททุกอย่างที่ข้ามี นั่นคือสิ่งที่ข้าแสวงหา สัมผัสนั้น นี่ไม่ใช่มุซาชิที่ข้าเคยเจอ ถ้าบัดนี้เจ้าเปลี่ยนไปเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขามแล้วล่ะก็ เช่นนั้น ข้าก็คงต้องขอขอบใจเจ้า ข้ากำลังจะไร้เทียมทาน
บทที่หกสิบห้า มรดก ย่า ข้ามองเห็น ข้าเห็นทุกอย่าง ชัดเจน การเคลื่อนไหวทุกอย่าง เห็นแม้กระทั่ง ขนตาที่ยาวของเขา แต่แต่ทำไม ทำไมข้าถึงรู้สึก สงบเหลือเกิน ข้ากำลังเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดที่ข้าเคยรู้จัก ข้ากำลังเสี่ยงกับความตาย นี่ นี่ข้าควรรู้สึกแบบนี้หรือ ข้ารู้สึก สงบเหลือเกิน และวิสัยทัศน์ของข้ามันช่างชัดเจน ข้าเห็นทุกอย่างชัดไปหมด เห็นแม้กระทั่งลายบนใบไม้ที่อยู่ด้านหลัง เขา เขากำลังตื่นตัวอย่างถึงขีดสุด และนั่น มันทำให้ ไม่มีช่องโหว่เลย กลืนน้ำลาย ท่านอาจารย์อิเนอิ คือคือว่า ข้าคง ต้องขอก้าวล่วงสักนิดนะขอรับ ทำไมทำไมท่านจึงรับมุซาชิเป็นศิษย์ขอรับ อยากรู้มานานละ
ศิษย์เหรอ เขาไม่ใช่
แต่แต่ ท่านฝึกเขา ท่านฝึกคนที่จะมาสู้กับอินชุนนะขอรับ ทำไมขอรับ
อืม
ท่านอาจารย์ข้ารู้ว่า มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนัก แต่ ศิษย์บางคนในสำนัก ไม่มั่นใจในตัวอินชุน ไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำรุ่นที่สองของโฮโซอินได้ขอรับ
เมียวอิ เขารู้ตัวดีแต่เรื่องที่ว่า เขาด้อยกว่าอินชุน
แต่แต่
อืม อะไรหรือ
อาจารย์อิเนอิท่านเปิดใจกับพวกเรา ท่านใจกว้างและมีเมตตา แต่อินชุนเขา
อย่าเปรียบเทียบ
แต่ท่านขอรับผู้คนล้วนรู้สึกถึงอินชุนว่าเขาโดดเดี่ยวและแปลกแยก
แล้ว เจ้ารู้สึกเช่นนั้นไหมล่ะ อากอน
ไม่ขอรับ แต่ด้วยความห่างชั้นของอินชุน ทำให้เกิดความกลัวและความริษยาแก่ผู้อื่น มีศิษย์มากมายเริ่มไม่พอใจและเริ่มมีข่าวลือว่าท่านฝึกมุซาชิเพื่อมาประลองกับอินชุนในครั้งนี้ นั่นยิ่งทำให้เมียวอิและคนอื่นๆเริ่มไม่เข้าใจบรรดาศิษยานุศิษย์ ก็เริ่มพากันสับสนขอรับ
เออ เจ้านี่ เอาแต่บ่นอุบอิบ ทำไมข้าไม่มีสมาธิดูการประลอง
เอ้ยโดนอีกแล้ว
อากอน เจ้าเป็นคนดี ข้าไว้วางใจในตัวเจ้า เวลาของข้าบนโลกใบนี้ มันเหลืออีกไม่มาก
เออ ทำไมพูดแบบนั้นล่ะขอรับ
อากอน ไอ้ข้าถามเจ้า ข้า โอโซอินคาสุเซนโบอินเนอิ ได้ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แต่ มันเพื่ออะไร เหตุผลที่ข้าเกิดมานะ
อาจารย์ ท่านท่านคือผู้ที่พัฒนาเคล็ดวิชาเพลงทวนยาวแห่งโฮโซอินและส่งต่อองค์ความรู้ที่ท่านมี ไปยังชนรุ่นหลังๆต่อๆไปขอรับ
เคล็ดวิชา ใช่
ท่านอาจารย์
ข้าได้ถ่ายทอดลักษณะทางกลไกของเคล็ดวิชาบางอย่างของข้า
ลักษณะทางกลไก ท่านหมายความว่าอย่างไรขอรับ
อืม เมื่อข้าชราลง ข้าจึงนึกได้ ข้ายังไม่ได้ส่งต่อสิ่งสำคัญที่สุดไปให้อินชุน มรดกตกทอดที่ผู้เป็นอาจารย์สมควรอย่างยิ่งที่จะต้องมอบให้กับผู้สืบทอดของเขา มันยังคงอยู่ข้างในนี้ ข้ายังตายไม่ได้ ตราบใดที่ยังไม่ได้มอบให้เขา ข้าตายไม่ได้
ท่านอิเนเอะ ท่านอิเนเอะ ท่านขอรับ ยากูมิเนโยชิมาถึงแล้วขอรับ
อืม
คามิซูมิอิเซโนคามิก็เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่ครับ
คามิซูมิอิเซโนคามิ
เจ้าแห่งนักดาบ อืม
She understands. She helps with all of my fears.